ทาบกิ่งมะม่วงด้วยวิธีง่ายๆ หาวัสดุเหลือใช้จากในครัวเรือนเอามาใช้ วันนี้เราจะมาแชร์เทคนิคดีๆกันนะครับ แล้วไปติดตามรับชมกันในวิดีโอกันเลย สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนวันนี้เองนะครับผมจะพามา ดูว่าวิธีการทาบกิ่งมะม่วงนะครับแบบ ที่จะทำตุ้มแบบง่ายๆเลยเพื่อไม่ให้แบบ เป็นอะไรที่ยุ่งยากนะครับว่าเราเนี่ยจะขยายพันธุ์มะม่วงสักหนึ่งต้นนะครับก็ไม่ต้องมาพิธีรีตองที่จะต้องมาทำเป็นตุ้มหุ้มหรืออะไรนะครับแค่มีถุงหูหิ้วนะครับเป็นถุงรียูสที่เราเอาใส่ของที่ซื้อมาจากตลาดแล้วเราจะนำเอามาใช้เป็นประโยชน์กับการทาบกิ่งมะม่วงของเราเนี่ยได้เดี๋ยววันนี้ผมจะมาติดตามรับชมนะครับก็คือวันนี้เองต้องอธิบายก่อนนะครับว่าส่วนประกอบที่เราจะเอามาใช้ในวันนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ก็เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยนะครับที่เป็นพระเอกของเราเลยนะครับก็ ขุยมะพร้าวนะครับ ซึ่งขุยมะพร้าวเนี่ยเขาก็จะมีความชื้นอยู่ ส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าความชื้นตรงนี้เองเนี่ยเมื่อเวลาเราเอาใส่ตุ้มไปแล้วนะครับ มันจะอยู่ได้ไม่ถึง ช่วงที่เราตัดนะครับเราจำเป็นจะต้องมีการเติมน้ำเข้าไปนะครับตอนนี้ก็ กำลังเติมน้ำเข้าไปครับก็ได้ยินเสียงเติมน้ำอยู่ครับ ทีมงานกำลังเติมน้ำเดี๋ยวปล่อยให้เขาเติมน้ำเรียบร้อยก่อนก็ เดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาน้ำนะครับ มาใส่ตามถุงนะครับเพื่อที่จะ ให้ ขุยมะพร้าวเนี่ยมันชุ่มชื้นก่อนก็เทคนิคเองขุยมะพร้าวเนี่ยก็คือซื้อมายังไงนะครับก็เราเอาออกมาจากถุงเลยไม่ได้มีการไปแช่น้ำยาหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับแต่ ที่จะพิเศษของเขาก็คือนะครับตอที่เราได้มีการไปถอนมานะครับหรือ ล้างมาจาก ถุงตอที่เราอาจจะไปซื้อมานะครับก็จะเป็นแบบนี้ <coughs> ของผมเองจะแช่น้ำยาเร่งรากนะครับแล้วก็จะเก็บไว้ในขุยมะพร้าวที่มีความชื้นนะครับเพื่อเก็บรักษาตอให้ได้นานๆจะสังเกตว่าน้ำยาเร่งรากที่เราใช้เนี่ยจะดีมากเห็นไหมครับรากออกมาแล้วยังไม่ทันจะมาทาบเลยนะครับอันนี้คือเราทาบไม่หมดภายใน1สัปดาห์เนี่ยผมก็ยังเอาจิ้มไว้ที่ขุยมะพร้าวแบบนี้นะครับเนี่ยมันก็ยังอยู่ได้จนตอนนี้มันแตกยอดออกมาใหม่เต็มหมดแล้ว นะครับแล้วก็เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นไป ทาบให้ดูนะครับก็ตอเนี่ยก็มีหลากหลายนะครับก็จะมีตั้งแต่ตอขนาดตะเกียบตอประมาณขนาด5 มิลนะครับเหลือใหญ่กว่าตะเกียบขึ้นมาหน่อยนึงประมาณสักปากกานะครับก็ที่จะเอามาใช้ทาบนะครับเพราะว่าตรงนี้เองเราจะทำเป็นกิ่งเดี่ยวนะครับที่จะทำเป็น ต้นไม่เกิน1 เมตรนะครับก็ถุงที่จะนำมาใช้นะครับเราจะใช้ถุงขนาด6x11 นะครับ 6x11 แล้วก็เอามากรอก ใส่ขุยมะพร้าวแบบนี้นะครับให้เกือบเต็มถุงเพราะว่าเราต้องเหลือพื้นที่ในการมัด ถุงตรงนี้นะครับ เวลาเราขึ้นไปสวมเนี่ยเราจะต้องทำการ มัด เขาไว้ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็จะใช้เชือกเนี่ยรั้งนะครับตรงนี้เองก็ เราก็จะมีชุดของคัตเตอร์ของเรานะครับแล้วก็ นี่ก็จะเป็นฟิล์มทาบกิ่งที่เราเตรียมมานะครับก็จะเป็นฟิล์มขนาด1นิ้วนะครับที่เตรียมมาเพราะว่าเวลาเราพันแผลเนี่ยมันจะได้เสร็จงานได้เร็วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดอันเล็กๆเนี่ยจะ เอาไว้ใช้สำหรับการเสียบยอดนะครับจะดีกว่านะครับแต่ถ้าเกิดเอามาทาบกิ่งเนี่ยแนะนำเป็นใหญ่ๆเนี่ยเราจะพันได้เร็วขึ้นนะครับก็เดี๋ยวพออุปกรณ์พร้อมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันตรงจุดที่ผมเตรียมไว้นะครับ ตรงนี้เองก็จะเป็นกิ่งที่เราเตรียมไว้ ที่ผมจะมาทำการทาบให้ดูนะครับเดี๋ยวใช้เป็นตรงนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าจะได้หยิบอุปกรณ์ได้ง่ายๆนะครับตรงนี้เองนะครับเราจะได้ ทาบ เพื่อที่จะขยายพันธุ์กิ่งมะม่วงอกร่องทองนะครับ ที่เป็นกิ่งไซส์เล็ก อันนี้ถ้าเกิดใครสงสัยก็คือกิ่งที่ทุกท่านถามแล้วก็ให้ผมขยายพันธุ์ให้นั่นแหละครับคือตัวนี้จะเป็น ต้น เกือบท้ายละเพราะว่าทาบจะหมดแล้วครับตอนนี้ตอจะหมดแล้ว ก็เราจะทำการ เอาเปลือกนะครับด้านล่างออกนะครับเพื่อบังคับการติดแผลของ จุดที่เราจะมาทาบนะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นกิ่งแบบนี้นะครับผมก็จะใช้วิธีการคว้านลงนะครับ อาจจะเฉือนไว้ก่อนนะครับเฉือนไว้ด้านล่างแบบนี้ เหมือนเราคว้านกิ่งตอนะครับแล้วก็ เฉือนลงไป อันนี้ ถากออกให้หมดเลยนะครับเพราะว่า มะม่วงเนี่ยเราจะทำการตัดน้ำเลี้ยงเขาเพื่อไม่ให้มันขึ้นไปส่งไปหากิ่ง เดี๋ยวเราก็จะได้กิ่งใหม่ด้วยที่มันแตกออกมานะครับ ประมาณนี้ เมื่อทำการคว้านเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการเอาตอมาเหน็บนะครับ ตอที่เราเตรียมมาก็เหมือนที่ผมบอกนะครับก็จะมีไซส์ที่ถ้าเป็นไซส์ใหญ่นะครับไซส์ใหญ่ประมาณสัก1เซนนะครับเป็นไซส์แบบนี้เนี่ยไซส์ใหญ่ขนาดนี้ก็ถ้ากิ่งขนาดนี้ก็ใช้ประมาณ1ตอนะครับแล้วเทคนิคก็คือเวลาเราจะสวม เวลาเราจะ ปาดแผลของมะม่วงเนี่ยเราก็ควรจะต้องหามุมที่ เวลาเรา เอาไปทาบประกบไปแล้วเนี่ยตอมันต้องกระดกออกมาข้างนอกนะครับ มันจะได้ สวมถุงที่เราเตรียมขุยมะพร้าวมาเนี่ยเข้าไปได้จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับเนี่ย ให้มันกระดกขึ้นมาจะสูงกว่าแผลก็ได้ หรืออยู่ประมาณนี้ก็ได้นะครับ ก็ให้ทำการปาดแผลแล้วก็เดี๋ยวทำการเสียบเข้าไปนะครับ และถ้าเกิดตอใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับแล้วเป็นตอตรงๆทำยังไงนะครับก็ หมุนมานะครับเพื่อที่จะหามุมของมัน อันนี้จะเป็นตอแบบใหญ่ๆเลยนะครับก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับแบบนี้ เดี๋ยวผมปาดเป็นแบบตอใหญ่ให้ก็ได้นะครับเพื่อที่เอาแบบที่มันยากๆนะครับทุกท่านจะได้ เอาไปทำได้นะครับแต่ถ้าเกิดอันไหนที่มันง่ายๆแล้วเนี่ยผมคิดว่า ทุกท่านที่ดูนะครับน่าจะทำตามได้ง่ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการปาดแผลนะครับให้ ตวัดเปลือกมะม่วงนะครับ ลงจากข้างบนลงข้างล่างนะครับแล้วก็ตวัดทิ้งลงมาอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ต้องให้ถึงเนื้อไม้นะครับปาดฟืบลงมานะครับแล้วก็ตรงนี้เองนะครับเราก็ทำการ ปาดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ดูความยาว เหลาแผลให้สวยนะครับคัตเตอร์ผมเริ่มไม่คมแล้ว เพราะว่า ทาบมาจะหมดสวนยังไม่ได้เปลี่ยนใบครับนี่ครับ ความยาวแผลก็จะประมาณนี้นะครับนี่ เวลาประกบเข้าไปมันจะเข้าไปติดเนี่ยนะครับเดี๋ยวให้กล้องดู มันจะสุดตรงแผลแบบนี้อย่างนี้เลยนะครับก็ เนี่ยบีบเข้าไปแบบนี้เห็นไหมครับ เพราะว่าเวลาเราพันกิ่ง นะครับมันจะ เสมอแผลแล้วแผล ระหว่างเนื้อเยื่อกับเนื้อเยื่อนะครับเจอกันมันก็จะทำให้การติดแผลเนี่ยเร็วขึ้นนะครับ ดึงฟิล์มก็ให้ดึงจากข้างล่างขึ้นบนนะครับ นิ้วหนึ่งใช้นิ้วโป้งกดไว้นะครับ แล้วก็พันจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับ แบบนี้นะครับพัน ถ้าดึงแรงจะขาดเหมือนของผมนะครับต้องค่อยๆ นี่ครับ นี่เราค่อยๆพันทบขึ้นไปนะครับเพื่อป้องกัน ไม่ให้น้ำนะครับน้ำฝนตกลงมานะครับ ตกเข้าไปอยู่ในแผลแล้วทำให้แผลเกิดเชื้อรานะครับมันก็จะไม่ติด นี่ครับปึ๊บ เสร็จแล้วเราก็ทำการมัด ตวัดไว้ทีหนึ่งนะครับเพราะบางที มันอาจจะคลายออกได้นะครับแล้วก็ตวัด แผลไว้เป็นแบบนี้จะสังเกตเห็นว่าที่เราแช่น้ำยาเร่งรากมาเนี่ย รากเขาจะเริ่มแตกละอันนี้ที่ทิ้งไว้1สัปดาห์นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำการนำขุยมะพร้าวที่เราเตรียมไว้นะครับที่เราใส่น้ำนะครับ นี่ฮะ เทคนิคนี้คือจะสามารถที่เขาเรียกว่า ทาบกิ่งเสร็จได้ไวนะครับแล้วก็ง่ายด้วยนะครับก็พอเราเตรียมถุงมาแบบนี้เราก็ทำการ สุบเลยนะครับสุบขึ้นมาแบบนี้นะครับ พยายาม เอาให้อยู่ตรงกลางที่สุดนะครับแล้วก็ทำการเอาขุยมะพร้าวเนี่ย ที่มันอยู่รอบข้างนะครับ เอามาหุ้มแบบนี้นะครับตรงนี้ผมจะทำช้าๆเสร็จแล้วก็ ดึงหูเข้าไปข้างในนะครับแล้วก็ ตวัด ออกมา ข้างนอกแบบนี้นะครับแล้วก็ทำการมัด แบบนี้ครับเพื่อที่ ป้องกันในเรื่องของการระเหยของน้ำนะครับ แล้วก็คราวนี้เดี๋ยวเราจะทำการ มัดตุ้มนะครับเราก็ทำการ ผูกกิ่งนะครับด้านล่าง เพื่อทำการล้างตุ้มนะครับตรงนี้ผมจะล้าง3จุดนะครับก็ทำการ บีบเข้าไปให้แน่นแบบนี้เลยครับ แล้วก็ของผมจะผูกเป็นเงื่อนตายเลยเดี๋ยวแกะทีเดียวตอน เอาไปชำครับเสร็จแล้วก็ทำการ ผูกแผลด้านบนนะครับ แบบนี้ ข้างบนเนี่ยเราจะช่วยในเรื่องของการ ทำให้ แผลเนี่ยมันแน่นด้วยเชือกอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ล้าง แบบนี้กลับไปครับปึ๊บ นี่ครับครับ ก็ ม้วนอีกเส้นนึงครับ ครับมาแล้วเราก็บีบ แบบนี้ขึ้นไปนะครับคือทุกเส้นเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการ เขาเรียกว่าล้างให้ ถุงเนี่ยมันไป ประกบกับตอมากที่สุดนะครับเพราะว่า เมื่อตอเนี่ยเขามีอาหารที่เพียงพอนะครับ รากเขาก็จะออกมาเต็มถุง นะครับ นี่ครับ ครับ แค่นี้ก็จะเสร็จแล้วนะครับสำหรับการใช้ ตุ้มแบบถุงหูหิ้วนะครับแล้ว หลังจากตรงพอเรามัดเชือกเสร็จนะครับจะสังเกตว่าน้ำของเราเนี่ยมันเกิดการอิ่มตัวนะครับแล้วถุงเนี่ยมันจะต้องมีการจำเป็นที่เรียกว่า เมื่อบางทีฝนตกมันอาจจะเข้ามาได้นะครับเราก็จำเป็นจะต้องมีการระบายน้ำนะครับเราก็จะใช้เป็นปลายของกรรไกรของเราเนี่ยทิ่มด้านล่างนะครับ ประมาณ 4-5 จุดนะครับตามมุมนะครับเพื่อให้ น้ำเนี่ยที่มัน ชุ่มอยู่เนี่ยหยดออกนะครับ ซึ่งขุยมะพร้าวเองเนี่ยจะรักษาความชื้นแล้วก็จะอยู่ได้ถึงตอนที่เรียกว่ามะม่วงตอของเราเนี่ยมันเริ่มออกรากนะครับพอออกรากปั๊บมันจะมากินน้ำก็จะสังเกตได้เมื่อรากเดินนะครับตุ้มเนี่ยจะแห้งแล้วระยะเวลาเมื่อเราจะตัด เอาไปลงชำเนี่ยจะใช้ระยะเวลาประมาณ2เดือนนะครับ45วันรากจะเริ่มขาวนะครับแล้วก็ต่ออีก15วันนะครับ รากจะเต็มนะครับ เราก็จะตัดไปได้โดย การที่จะดูรากนะครับก็จะมีประกอบในวิดีโอที่ผมอินเสิร์ตซ้อนไปนะครับก็คือรากจะมีเขาเรียกว่าพอรากเต็มถุงนะครับเราก็จะ มาดูว่าถ้ากิ่งไหนที่รากไม่เดินนะครับเราจะยังไม่ตัดซึ่งถ้าเกิดมันทาบระยะเวลาเท่าๆกันเนี่ย เราอาจจะต้องเลือกตัดเฉพาะตุ้มที่มีรากเยอะๆไปก่อนนะครับก็ให้ตัดนะครับแล้วก็เอาไปลงชำซึ่งก่อนชำเนี่ยเราก็ควรจะต้องเอาตุ้มพวกนี้นะครับ ไปจุ่มน้ำอีกรอบเพื่อให้เขาได้ดูดน้ำเข้าไปในตุ้มก่อนเพราะว่าถ้าเกิดเราเอาไปลงกระถางลง ถุงเลยนะครับแล้วกบดินไปเนี่ย น้ำมันเข้าไม่ถึงพอน้ำมันเข้าไม่ถึงเสร็จมันอาจจะทำให้ต้นเนี่ยเหี่ยวและใบร่วงนะครับอันนี้เทคนิคคือต้องแช่น้ำก่อน ที่จะเอาไปชำลงกระถางนะครับก็มีคลิปวิดีโอที่ผมเคยทำลงไว้นะครับก็ถ้าเกิดใครติดขัดตรงไหนสงสัยตรงไหนนะครับ ก็สามารถที่จะส่งข้อความมาถามได้นะครับผ่านเพจเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนเรามีเพจ Facebook นะครับแชทไปเลยนะครับมีรูป การปาดแผลการใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรเนี่ย จะถามผมก็ส่งมาได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมถ้าเกิดเป็นเรื่องของการ ซื้อฟิล์มนะครับพวกอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ให้ก็ไม่ได้เป็นการโฆษณานะครับจะบอกว่าพวกฟิล์มพวกอะไรผมก็ซื้อมาแล้วก็ไม่มีเจ้าที่จะมาโฆษณานะครับคือดูเจ้าไหนที่มันถูกและดีก็จะส่งให้นะครับสำหรับช่องทางการติดต่อวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม รายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืม กด Subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันนะครับถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ